สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับยายแดงอีกคือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ยายแดงสิพามาเฮ็ด ปุ๋ย ปุ๋ยปลาหมักเด้อจ้านี่ ปุ๋ยปลาหมักเด้อจ้านี่ปลาปลายายก็ใส่ปลานิลปลานิลได้กิโลกว่าอยู่ดอกจ้านี่ อันนี้ว่านเอาในสาเจ้าของเด้อจ้า นี่จ้าปลานิล วัตถุดิบของเฮากะมี ลำละเอียดลำละเอียดเด้อจ้านี่ห้าม ห้ามใส่ลำหยาบเด้อจ้าใส่ลำละเอียดได้อย่างเดียวจ้านี่แก้วหนึ่งจ้ายายใส่ กากน้ำตาลยายก็ใส่แก้วหนึ่งจ้า กับ จุลินทรีย์ จากน้ำบักพร้าวจุลินทรีย์ ตั้งต้นเด้อจ้ายายจะเอามาเฮ็ดปุ๋ยปลาหมักที่ยายเฮ็ดไว้จ้านี่ ถ้ามีสารพอดอสองเขาก็ใส่เด้อจ้าแต่ว่าสารพอดอสองเขาต้องใส่ องค์ใหญ่ๆเด้อจ้าเขาใส่ซองหนึ่งเลยอันนี้ถ้าเขาใส่เขาก็ต้องใส่ให้เบิดยายก็เลยบ่ใส่ยายเอามาใส่จุลินทรีย์ตัวนี้เอาจ้ะ นี่เขาใส่ไหหน่อยเด้อจ้ะนี่ นี่ใส่ไหหน่อยนี่ไหหน่อย ห้ามใส่อ่าง ใส่ถังพลาสติกเด้อจ้ะสารพลาสติก เขาก็สิมี สารสารเฮ็ดให้ เป็นมะเร็งได้เด้อจ้ะสารอีหยังนอสารฟอร์มาดีไฮด์นั่นน่ะจ้ะเป็นภาษาอังกฤษเด้อจ้ะว่ายายก็เว้าบ่คล่องปานใดดอก เรียนมาโดนแล้วจ้ามากลับไปหาครูเบิดวิชาแต่ว่าตอนยายเรียนน่ะยายได้เกรดสี่พุ่นเด้ภาษาอังกฤษพี่น้อง อย่าหาว่ายายคุย นี่ยายที่ต้องเตรียมมะกรูดหาหน่วย กระชายบ่แม่นกระชายดำเด้จ้ะกระชายที่เฮาไปเฮ็ดแกงไปเฮ็ด น้ำ น้ำยาขนมจีนน้ำยาขนมข้าวปุ้นนี่จ้ะนี่นี่สับปะรดยายใส่สับปะรด คนคนบ่มีก็บ่ได้ใส่ก็ได้เด้อจ้ะบ่ต้องใส่ก็ได้ใส่แต่กระชายมะกรูดปลา ล้ำละเอียดกับ กากน้ำตาลเท่านี้ก็พอเด้อจ้ะ นี่ยายเตรียมมา ล้ำละเอียดยายก็เตรียมไว้หลายพุ่น ตั้งบักหลาย เตรียมไว้หลายไว้แต่เฮ็ดไว้หลายอยู่องค์ใหญ่ๆพุ่นละจ้าไว้นะ ยายจะเอาไว้เฮ็ด ใส่อยู่ในนาหลายๆตอนนี้เอามาเฮ็ดให้ แบ่งปันให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าเฮ็ดแบบซี่ยายเฮ็ดแบบซี่ที่จะไปใส่ใน ให้ในนาในสวนเฮาเนาะจ้ะประโยชน์เขาก็ หลายมากมายอยู่จ้ะแต่ว่าบอกไปก็หลายโพดเอาแค่ว่าเฮาไปใส่ในผักเฮาเฮา อาทิตย์หนึ่งหรือสามมื้อเขาก็จะเขียวงามขึ้นไปเรื่อยๆใส่กับผลไม้ก็กรอบหวานดีเด้อจ้ะไอ้ปุ๋ยหมักปลานี่ไอ้ เฮาไปหดกับผักคะน้าคะน้า คะน้าเห็ดหอมเด้อจ้ะต้นใหญ่ๆอวบๆนะเอาไปหดอู้หวานดีจ้ะยายปลูกแบบนั้นแหละ ถ้าเฮาเฮาใส่เฮาก็ใส่นี่ ซ้ำนี่แหละ ห้าสิบซีซีจ้ะเต็มนี่แล้วเฮาก็ใส่น้ำสิบลิตรจ้ะเฮาก็ไปหดฉีดพ่นได้จ้ะ กับผัก กะเฮาก็กะเอาก็ได้จ้ะผักเขาน้อยเฮาก็ใส่เครื่องเดียวก็ได้จ้ะ กะกะขนาดเอาได้จ้ะก็บ่ต้องเป๊ะๆเฮาก็เบิ่งว่าเฮาใส่ขนาดใดที่เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่ตายเฮาก็ลองใส่เบิ่งเด้อจ้ะของอีหยังเฮาต้องทดลองใส่เบิ่งเฮาจังค่อยไป ค่อยไปใส่ทดลองให้เบิดซุอย่างจากต้นไม้ต้นหนึ่งสองต้นก็พออย่าไปใส่เบิดเกิดมันตายมันบ่คุ้มเด้อจ้ะ นี่ยายก็สิเริ่มเฮ็ดเลยเด้อจ้ะ แรกเขาก็จะใส่ปลา ปลาใส่เด้อจ้ะ ปลาใส่ ปลาก็มีขี้ปลาพุงปลาหัวปลาครบ นะจ้ะ เนื้อปลานิลนี่มีโปรตีนหลายเด้อจ้ะนี่ สองกิโลกว่าพุ่นละจ้า ใส่ก็ใส่หดผักงามแท้เด้อจ้ะอันนี้ยายทดลองมาแล้วนี่ ทดลองกับผักคะน้าของยายนี่แหละจ้ะ ยายก็จะใส่ บักกูดเด้อจ้ะ บักกูดกับผ้า ผ้าเฟียงก่อนเด้อจ้ะเป็นสองเฟียง บักกูดนี่ก็ใส่เป็นสาร หอมระเหยเด้อจ้ะนี่เฮ็ดให้ดับกลิ่นป่า ดับกลิ่นคาวปลาเฮาเด้อจ้ะนี่ใส่ลงไปเลยนี่กะกระชายกระชายเฮาก็ทุบก่อนเด้อจ้าทุบให้แตกๆก่อน กระชายก็ใส่หลายๆเพราะปลูกเองบักหลายหนึ่งจ้า เสร็จแล้วเด้อ ยายปลูกไว้เองกระชายหลายบ่ต้องประหยัดใส่ไปโลด ผู้ใดบ่มีกะประหยัดจ้า ใส่ไปเลยดับกลิ่นคาวปลาจ้า นี่ยายปลูกไว้หลายบ่ใส่หลายๆก็ได้จ้า นี่สับปะรดก็ซอยย่อยคือกันจ้าสับปะรดก็มีวิตามินคือกันจ้าในสับปะรดนี่ พี่น้องไปหาเบิ่งในเน็ตก็สิรู้เด้อจ้า มันมีประโยชน์ ใส่ในไหหน่อยก็ใส่ ล้ำละเอียดแค่แก้วเดียวคันถ้าเอาโอ่งใหญ่เขาก็ใส่ล้ำละเอียด กิโลหนึ่งเด้อจ้าก็น้ำฝน น้ำฝน น้ำประปาน้ำ บ่อน้ำ ห้วยน้ำคลองใส่บ่ได้เด้อจ้าห้ามใส่ เขาก็มักไว้ยี่สิบเอ็ดมื้อเด้อจ้า ยี่สิบเอ็ดมื้อห้ามเปิดเด้อจ้ามักไว้นี่ห้ามเปิดเด้อจ้า เขาก็จะใส่กากน้ำตาลลงไป ใส่ล้ำละเอียดก่อนก็ได้จ้า จ้าใส่ไปแล้วล้ำละเอียดจ้าแก้วหนึ่งเราก็จะใส่กากน้ำตาลแก้วหนึ่ง จ้านี่ก็เอาน้ำล้าง ในแก้วก่อนจ้า มักไว้ยี่สิบเอ็ดมื้อสามอาทิตย์ละจ้า สามอาทิตย์นี่พี่น้องห้ามไปเปิดเด้อจ้าให้ครบยี่สิบเอ็ดมื้อค่อยไปเปิดถ้าเขาไปเปิดเดี๋ยวหนอนแล้วเชื้อโรคก็ลงของเขาเบิดจ้ะ มักไว้ยี่สิบเอ็ดมื้อห้ามให้ขาดห้ามให้เกิน เกินได้อยู่จ้าแต่ว่าห้ามให้ขาด ขาดแต่ห้าม ห้ามมาค้นห้ามมาหยังเด้อจ้าก่อนยี่สิบเอ็ดมื้อนี่ เดี๋ยวปลาเขาก็สิบ่เป็น กลายเป็นเหม็นเน่าไปได้เด้อจ้ะ มักให้ได้ละปลาเนื้อปลาของเขา ก็สิละลายแต่กระดูกก็สิหักป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนี่จ้ะบ่ละลาย คือปลากระป๋องแหละจ้ะเห็นบ่พี่น้องเห็นปลากระป๋องบ่เขากินก้างได้ก้างก็ยังเหลือคือเก่าแต่ว่าเขากินแล้วกรอบๆป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ จ้ะนี่ก็ใส่ครบแล้วจ้ะ นี่ก็ใส่ จุลินทรีย์ตั้งต้นแก้วหนึ่งเด้อจ้ะนี่ จุลินทรีย์ตั้งต้นจากน้ำบักพร้าวแก้วหนึ่ง ถ้าผู้ใดมีสารพอดอสองเฮ็ดองค์ใหญ่ๆก็ใส่ซองหนึ่งเลยจ้า นี่ก็เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง ปุ๋ยป่ามักของเฮามื้อนี้ เฮาก็ใส่น้ำฝนเด้อจ้าใส่ก็บ่ต้องใส่หลาย นี่ให้มันเหลือฝ่ามือเดียวนี่จ้านี่เด้อจ้านี่น้ำฝนให้เตรียมน้ำฝนไว้นี่ พี่น้องกันเหลียวบ่เห็นดอกจ้าบ่มีคนถือกล้องให้ อืม คนได้เด้อจ้ะ คนค่อยๆเดี๋ยวก้างปลาปักมือจ้ะ ก้างปลาปลาปลานิ้นใหญ่ใหญ่อยู่เด้อจ้ะฝ่ามือหนึ่งคุณเด้อยาย ให้ลูกซ้ายย้ายวานให้มาเฮ็ดปุ๋ยให้พี่น้องเบิ่งโดยเฉพาะเด้อนี่จ้ะ ทีนี้ยายก็จะไป เฮ็ดในโอ่งใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องเอาไปจะใส่หลายๆนี่เฮา เฮ็ดโอ่งน้อยไปใส่ ปลูกผักปลูกหยังซื่อๆแล้วก็คน อ่าใส่น้ำฝน น้ำคลองน้ำห้วยน้ำบึง ห้ามใส่เด้อจ้ะพี่น้อง อืมฝ่ามือเดียวพอดีจ้า อืมใส่ครบทุกอย่างแล้วจ้ะ นี่เขาก็จะปิดฝาไว้เด้อจ้ะพี่น้องมักเด้อที่นี่ อืม ใส่ ถุงพลาสติกที่เอามาเฮ็ดเฮามาเฮ็ดบ่อน้ำให้ปลาเด้อจ้ะเฮามาเลี้ยงปลานั่นน่ะหนาๆเด้อจ้ะเฮาก็จะมักไว้ ใส่ ยาง ยางหนังสติ๊กก็ได้ยางยางรถยางในมอเตอร์ไซค์ก็ได้จ้ะนี่ เขามัดแน่นๆเลยแล้วเขาก็เอาก้อนหินหรือเขียง หรือหยังก็ได้ทับไว้ดีๆจ้ะ อย่าให้เด็กน้อยอย่าให้หยังมาเล่นเป็นเด็ดขาดจ้ะห้ามเปิดเป็นเด็ดขาดก่อนยี่สิบเอ็ดมื้อเด้อจ้ะ เหม็นเน่าแท้เชื้อโรคก็สิลงเด้อจ้ะ กับ พลาสติกนั่นยายบ่ก็คือบ่อยากให้เฮ็ดนะจ้ะเขามีสารที่เฮากินแล้วพลาสติก สิละลายออกมาใส่ปุ๋ยของเฮาก็จะเฮ็ดให้ปุ๋ยบ่ดี มีเชื้อที่บ่ดี สารสาร ฟันสารฟอร์ดีไฮด์อิหยังนี่ล่ะเป็นสาร ก่อมะเร็งเด้อจ้ะเฮากินไปก็จะช่วยเฮาเป็นมะเร็งบ่ดีพี่น้อง ใส่โอ่งใส่ไหดีที่สุดจ้ะ อุ้ย มัดก็มัดบ่ดีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ยายก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ล่ะจ้าก็มัดไว้ มัดไว้แล้วก็เอาไว้ในโฮมเลยจ้ะนี่ก่อนยี่สิบเอ็ดมื้อห้ามเปิด ห้ามเปิดมักไว้ยี่สิบเอ็ดมื้อห้ามเปิดห้ามมาเปิดห้ามมาเบิ่งเด้อจ้ะพอครบแล้วเราค่อยเปิดใส่ได้จ้ะ เราเอาหินหรือหยังทับไว้แน่นๆจังซี่จ้ะนี่ ให้ไกลมือเด็กน้อยไกลมือคนใหญ่บอกคนใหญ่พร้อมอย่าให้มาเปิดเด้อเดี๋ยวเขาเฮ็ดปุ๋ยไว้ว่าจั่งซี้เด้อจ้ะ จ้า ยายก็บ่ค่อยดีปานใดอยากเป็นหวัดเสียงก็บ่ค่อยดีแล้วจ้ะ อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อจ้ะตอนนี้ทั้งหนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว คนก็จะเป็นตะหวัดเป็นตะไข้นั่นเด้อจ้ะ นี่ยาย วิธีใส่ก็รู้แล้วเนาะจ้ะนี่ ห้าสิบซีซีแก้วหนึ่งหรือเครื่องแก้วเขาก็ใส่ฟอกกี้ฉีดถ้าเขาใส่สิบน้ำสิบลิตรเขาก็ใส่นี่จ้ะ ห้าสิบซีซีนี่จ้ะแก้วน้อยหนึ่งว่าดีจ้ะที่การใส่ นี่เวลากระโดดแล้วยายก็สิขอลา พี่น้อง ไปแค่นี้แล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชม ยายจ้ะ ชมแล้วก็ยายก็ฝากติดตามกด ติดตามให้ยายในเด้อจ้า เพื่อกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายลงไว้เด้อจ้า เว้ามากแท้ๆยายนี่ก็สิปิดคลิปเท่านี้เด้อจ้าหวัดดีจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า